สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเปียกห้อยใหญ่เหมือนเดิมนะครับสวัสดีพี่น้องชาว FC ทุกท่านวันนี้จะมาช่วยแม่วัวคลอดลูกครับ
อ๋อ
เป็นลูกตัวแรก
มาได้รุด
น้องใหม่นะครับ เรามาช่วยนะครับ
กดบานเลย
อันนี้เรามาช่วยนะครับแม่งัวคลอดลูกนะครับ
รุด
อันนี้ลุงมาช่วยนะครับ
นับเลย
อ่ะ ผมเทจะมาหัวใจหนึ่งสอง อ่ะหนึ่งสอง อีกเร็วเร็วเร็วแดงอีกแล้วแดงอีกหนึ่งสองอมเต็มมั้ง ดึงมาดึงมา
วัวกำลังเลย
ดึงมา หนึ่งสอง หนึ่งสอง แดงเร็วเร็วเร็วจะรุดแล้วแดง แดงเร็ว
ประตู
โคกเอาผ้ามา
วัวจะเน่าเหรอ
ตัวใหญ่นะโอ้ยตัวแดงเหมือนแม่เลยครับตัวนี้ นี่ครับ
แกโทรมาพอดีเลย
สุดยอดเลย
แกโทรมาพอดีเลื่อนลง
ลงแมง เบิร์ดนี่เปียกเด้อ
ก่อน
เบิร์ดทันโทโมนิกูปะตะลิโกนนี่
เอาวิธีจะ
เบิร์ดนี่เลยใจเฮย ใจเฮยใจเฮยเล็กเฮยคอมละอละทมละ
โอ้จะนับเลยวะ
อู้
โทรมา
ตอมละ เด้งแต่มันมือนี่แต่ใจไม่พลุดไหมนี่
นี่จะกบายใจงดบ้านกูคุณ
เบิร์ด ปรับเลยจานเปียกเนาะ
เลยนี่มอเตอร์เลยฮะ
เด้ง
ได้คือจะชูมือใส่ตู้นี่
อันนี้เราไปครบเอง
โอ้ นี่คือแต่ เลยระบุเยอะมันจะมาเยอะ ไม่ฉลาดเลย
นี่ครับ อันนี้คือการช่วยชีวิตนะครับ ออกมาแล้วนะครับ
อย่าลูกอ่ะ
เมื่อได้เบี้ยซ้ำคนไม่จะไปเดี๋ยวนี้แหละ
บุกเรียนงู
อ๋อจะมาดูจ้องมามือกวนลูกจ้องมือกวนท่า
โอ้คุณนับอ่ะ
นู่นนานี่ นี่นะ โอ้อยู่ในใจเสมอ
คอม
เหมือนกันแหละเละถ้ามาเอาหมวกกันน็อกมาด้วยมา
ทุกคน จะมีเวียวันชื่อ
อันนี้ก็เป็นการช่วยชีวิตนะครับสำเร็จแล้วนะครับ แต่เรา
ตอนนี้เด้งตอนนี้เด้งนะ
ยังไม่รู้ว่า เพศผู้หรือเพศเมียนะครับ
ที่จะคู
สวยงามครับโอ้แขนขายาวมากเลย
เฉยๆลูก
นี่นะครับ
มีเกินจุดอ่ะ
นี่นะครับเราก็ช่วยชีวิตสำเร็จแล้วนะครับ
บ้านไม่ได้
ไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เป็นได้แล้วนะครับแค่
ตอนนี้ติจ้าไม่ละแต่บ้านเลยมุน
เป็นสัญชาตญาณคนเคยเลี้ยงงัวมาก็ช่วยชีวิตครับ สวยงามครับนี่ครับ
อ๋อมีไหนอ่ะ
แต่เรายังไม่รู้นะครับว่าน้องเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ เดี๋ยวจะให้ลุงนี่ครับเจ้าของวัวครับนี่ครับ
ดังกิ้งผ้าปอ ดังกิ้งมือผ้า
อันนี้พ่อนะครับ เป็นเจ้าของวัว เดี๋ยวจะให้พ่อดูว่าตัวผู้ตัวเมีย
เฉย
แดง
แดง
เฮ้ยแดงสุดยอด เป็นเจิงอม
พอจีจีดอกทุกใจจะบอก
เจิง
นู่นเป็นคนจึงมี
ได้นะไฟเซ่เลย
สายเอาไปโทนะนึกลือพอดไอ้จองทำไม
สวยงามครับ ตัวแดงครับ แต่เราไม่รู้ว่า ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวให้พ่อดูครับ
ลูกเดี๋ยว
ตาตัวมือ
มูโตะลิโอ้ติดลัว
ติดพลัวติดพลัว
มือเนื้อแต่โซลิมันดิ่ง ตามือมีชมพูมือตุพูละ
ให้ดูหาง พ่อดูหางดิ พ่อดู
เรากระเวทอาปลาเฮ้ย
ตัวเมียครับ <laughs> ได้น้องสาวครับ
โอ้
<laughs> ได้ลูกสาวครับ
เอา
เออ
แก้วเลย <laughs> ได้ลูกสาว
มันมีเฮ้ย
พ่อดีใจไหมพ่อ
ดีใจมากๆเลยครับ
ได้ลูกสาวนี่ดีใจไหม
โอ้ดีใจมากๆเลย
นี่ครับ ได้ลูกสาวตัวสวยเลย แขนขายาวครับนี่ครับ
ลูกแรกด้วยลูกแรกด้วย
ลูกแดงเป็นตัวผสมเทียมด้วยครับตัวนี้
หูยาวเลยหูยาวเลย
หูยาวนี่พันหูยาวนี่ โอ้โหหู
โอ้โหมันรักลูกมันอ่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยครับเนี่ย
มันรักลูกมันอ่ะ
ตามือเนื้อใครจืนจืนเวียนนะ
โอเคลูกเดี๋ยวทำปากให้ก่อนสำลักน้ำอันนี้นะเดี๋ยว หยุดแล้วหายแล้ว
อันนี้เป็นการช่วยชีวิตนะครับผม
ว่าเมา มีเมาอันนี้เมา
มาตัวแดง
เอ๊ะ
นี่ตัวแดง
ก็หอม
ช่วยชีวิตแล้วนะครับ แม่แดงนะครับ
ที่ได้สด ได้ตโนด
จริงจะเตือนดอกนะ
เออนี่ลื่นละแมงแต่อันนี้แมงไอ้เจ๊ลื่น
เดี๋ยวตัวเวดีเวดีก็
ไปได้ไปได้
พลุดหน่อย เดะปรัง้
โอ ย้อน
ปรังปีดองเนี่ย
ไรของอาขาวกับบัดดำน่ะ
ย้อนเวียมันเจ๊ได้เวียมันเจ๊รี
นี่ครับ
มันหาอะไรน่ะ
สวยงามเลยนะครับผม
เวเจียเตอ
อันนี้อาจี
เวเจียเตอ
ครู
แล้วก็
พวกมันแบ
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปช่วยพ่อก่อนนะครับ
ขาวหาอะไรอ่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับ
พวกก็จะเปลี่ยนอยู่ฟอง
เอ้ยตาเอ้ยบุญเวีย
สำหรับ คลิปช่วยชีวิตนี้ก็
มันร้อง
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม
ไหนไม่ขึ้น ดูตรงนี้เลยเห็นไหมนะ